ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอด
สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอถ้ำพรรณราครับโดยกระผมพงศักดิ์บัวจันทร์รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอถ้ำพรรณราพร้อมด้วยนายปานุพงษ์ไข่แก้วพัฒนากรประจำตำบลคลองเสครับวันนี้เราได้มาติดตามการดำเนินงานกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านปลายเสหมู่ที่สี่ตำบลคลองเสอำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เบื้องต้นขออนุญาตที่จะแนะนำท่านคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องในการร่วมติดตามในวันนี้ด้านขวามือของผมท่านผู้ใหญ่ก้านสิริการในฐานะประธานกองทุนครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการทั้งกองทุนกขคจทุกท่านเลยนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติเข้าร่วมในการติดตาม นะครับ โดยสรุปการติดตามวันนี้นะครับพบข้อมูลสมุดบัญชีธนาคารนะครับนี่นะครับเล่มนี้นะครับ บัญชีธนาคารนะครับ กองทุนกขคจหมู่ที่สี่บ้านปลายเสนะครับ ปัจจุบันมียอดเงินในบัญชีธนาคารทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ เจ็ดสิบ สตังค์นะครับนี่คือยอดเงินปัจจุบันนะครับ มีลูกหนี้ค้างชำระนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการชำระคืนเงินยืมจำนวนสิบสี่รายเป็นเงิน หนึ่งแสน ขออภัยครับเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทรายละเอียดลูกหนี้ก็ปรากฏตามเอกสารของทะเบียนภูมิลูกหนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ สามารถที่จะสรุปได้ว่ากองทุนกขคจหรือโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนบ้านปลายเสซึ่งได้รับอนุมัติงบประมาณจาก กรมการพัฒนาชุมชนตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนั้นสามารถดำเนินงานและขับเคลื่อนการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการเงินทุนเพื่อไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับถามว่าวันนี้ ผลการดำเนินงาน ซึ่งปรากฏแล้วว่ามีเงินในบัญชีธนาคาร หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทมีสมาชิกที่อยู่ระหว่างชำระคืนสิบสี่รายจำนวน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับการดำเนินการต่อจากนี้นะครับก็จะมีการติดตามลูกหนี้ค้างชำระนะครับจำนวนสิบสี่รายให้ชำระคืนคืนเงินยืมตามสัญญานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการ จัดทำทะเบียนก็เรียกครัวเรือนเป้าหมาย ตามเกณฑ์นะครับเช่นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐหรือครัวเรือนที่ที่ประชุมนะครับมีความเห็นชอบนะครับของกองทุนนะครับพิจารณาแล้วเข้าหลักเกณฑ์เป็นครัวเรือนที่จะได้รับการยืมเงินนะครับกรณีมีครัวเรือนแจ้งความประสงค์มานะครับเพื่อนำเงินเหล่านี้ไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพนะครับโดยไม่มีดอกเบี้ย เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ในโอกาสนี้นะครับกระผมพงศักดิ์บัวจันทร์รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอถ้ำพรรณรานะครับก็ขอขอบพระคุณท่านประธานกองทุนกขคจบ้านปลายเสนะครับท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณแทนกรมการพัฒนาชุมชนที่ท่านได้บริหารจัดการกองทุนนะครับจนวันนี้มีเงินอยู่ครบถ้วนนะครับสามารถบริการให้บริการกับพี่น้องประชาชน ได้อย่างดียิ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณครับก็สวัสดีพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
สุญญา
รักแผ่นพื้นดิน
ยังหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขกันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
สุญญา
รักแผ่นพื้นดิน
ยังหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง
ร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานประสงค์ ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำต้องทำให้ดี
ขุดเราขุดให้พร้อมซ่อมเราซ่อมให้ดี สร้างกันทันที อย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
สุญญา
รักแผ่นพื้นดิน
ยังหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่น